สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมาเล่นแมปใน mini world นะ เกมเป็นแบบ Five Nights at Freddy's 3ภาค 3อะนะ นี่ โอ้โห ปิดเสียงนะที่จริงอัดคลิปมาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าคือเสียงเกมมัน รบกวนไง ก็เลย ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เลยต้อง ถ่ายใหม่ ตั้งหลายครั้งเนี่ยหรือคือปิดเกม ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว <laughs> คือลิ้นพัน โอ้โห ทำไมมันมืดอย่างนี้ เรียบร้อยคน สี่คนสี่ครั้ง เรียบร้อย <laughs> อู้ ตาย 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 ใส่เป็นตัวสปริงแทร็ปด้วย ลืม โหปิดประตูหนีปิดประตูหนีใช่ไหม ปิดประตูหนีใช่ไหม ไป ตามมันไป มันอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนของมัน พวกคน มันอยู่กระจายไปทั่วเลยนะเนี่ย นี่ไง นี่ไงทุกคน ตาย อะไรคือชื่อของมันเนี่ย ชาตเวทที่ขอ ไข่ <laughs> หาคนไม่เจอแล้ว คนหายไปหมดแล้ว เดินหนีหมดแล้วมั้ง หาไม่เจอแล้วอ่ะ เดินไปดู นี่ไง นี่ไง เอาลุมตบลุมตบเอา ลุมตบ แหม นั่นแหละ ไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนสั่นแงกๆอยู่ เพื่อนไม่สบาย <laughs> เอายาไปหน่อยไหม ตบทีนึง มันเหลือแค่2คนเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันอยู่เนี่ย หาไม่เจอจริงๆ หายไปไหน เดิน ดูก่อน ทางตันหรือเปล่า เนี่ยเข้าก็ไม่ได้ อิดอืด มีคนออกไปแล้วคนนึง โถ เสียดาย ก็จะไล่ฆ่า <laughs> โอ้ทุกคนจะหมดเวลาแล้วอะ เกมอะแป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว หายไปไหน คน ชาตเวทที่ขอหาย ชื่อคนนะนะ โอ้โห เข้าก็ไม่ได้นี่มันยังมี ไล่คน ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆมันนะแต่มันอยู่ข้างบนว่ะ ไม่อยู่ ถ้าเกิด นี่ โอ้ โหเพื่อนยังสั่นอยู่อีก โอ้โหดูตัวเรา หนึ่งที่ <laughs> อุ้ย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  เรียบร้อยครับ คนนี้มันสนุกก่อน เอาหายเอา ไอ้จ้า ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแป๊บ วิ่ง หายไปเฉย มันวิ่งออกจากห้องไปแล้ว อุ้ย อุ้ยเท่านั้น จะ คน โอเคครับทุกคน ขอปิดคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย นี่ไง ว้า บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง100เกมเมอร์ไอ้ไข่มุ้งเกมเมอร์ด้วยนะ บ๊ายบาย